อาขบินตกเอ้ยตุ๊กตาอุ้ยอะไรอ่ะอันนี้คืออะไรปลาเก๋าโอเ๋อเฮ้ยเฮ้ยกูหยิบก่อนเลยอ่ะผมพาร์ตอ่ะกูหยิบก่อนเลยอ่ะเฮ้ยว่าจะฟังร้องฟลิปเตอร์เพจ Q2 Pro อยอกไปได้เอาปีนครับได้ไมีแมงกระพุ่นด้วยได้ไมีแมงกระพุ่นด้วยเฮ้ยมีก็พอเขาไปดิเขาไปดิ เอ้ย <rôle> นี่ระวังนะกินไประวังอะไรนะกรีนโอ้ยโอ๊ยช่วยด้วยช่วยด้วยรู้ไม่ได้ทำไมอะทำไมอะช่วยด้วยเดี๋ยวร้อยโดนอีกคนนึงเอาเนะ่ยไปออกไปออกไปออกเรียบร้อยบนวนูปุ๊ เอ่อต้องไปอ๋อไปไปตรงนี้แล้วก็ไปไอ้มีนักปีนเขาเนี่ยตามคนมีเป๋าแบบ่ะพีเออเดี๋ยนะเราจะไม่ตามเข็มทิศหรอเอ้ามีเข็มทิศเหรออี๋เราเมึงเก็บมานดำเมียผู้ที่เอาไปเก็บมงมผู้นำไม่ได้ผู้นำไได้ไอยี่นี่ผู้นำนี่เนี่ยมันมีที่เป็นผู้นำปลอมเมีใ่เฮล์มีเฮ้เสียงอะไรวะเฮล์มีไอเฮล์มีที่ไหนวะ โอ้โเย้ขึ้ไงอ่ะแรงไม่มีไอ้เด็กแก่ตัโอเคเปล่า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 พี่เจมนี่อะเส้นสีน่ะสีอะไสีฟ้าหนาสแดงอ๋อแล้วแล้วไอ้คนไร้สาระเนี่ยได้แล้วได้แล้วตะเกียบเหรอ ชิคนี่ไงชึกกันอยไปอย่าไปย่าไอ้เจ้ไหไปแล้วยัึ่งดันกูทำไมมาดมานี่เรื่องเงนี้นี่นี่นี่กระไกะไรไมอ่ะไม่ไปกลือกุมาร อึ๊บอ๊บมาแล้วอะไรอะไรอ,อะไรกันมันจะมาอะไรมาอะไรมากูมานะมาสี่คนนะ่ะไอมาสี่คนเจียงช่วยไงยอะ่ะชิบหายเราช่วยไม่ได้เรียบร้อยเป็นวิญญาณละ <laughs> ช่วยช่วย,ช,วย,ช,วยช่วยเช่วยเจียงไม่ได้โดนหมอกแล้ว ฝัขวายืนได้ฝัขวายืนได้ก็ปรมาณนี้นะไม่ต้องหรอกันกูมองเห็นเลยวะมองทับเห็นเลยเออเออเออไปย็นไงไปไหนต้องไปไหนทางไหนต่อเหมือนกันเลยทางไหนต่อทางไหนต่อไม่ใช่ใครรบใครรบปีไฟหมดปีไฟหมดไฟหมดหมดไฟวิ่ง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 ไฟไฮ้อเปลี่ยนกูหมดไฟอ๋อเดินแล้วไม่มีแรงไม่มีแรงไม่มีแรงหมดแรงกูไปแล้ว จะตุยแล้วปูดิเฮ้ยอะไรอ่ะเอ้าเดทรีเอ้าเฮ้ยใครตายอ่ะเฮงเหรอเดี๋ยวมันมีให้ปีนดิเฮ้ยมีรังพึ่งอ่ะเฮ้ยรังพึ่งทำอะไรได้ปะไปดูไยะมันจะต่อยหรือเปล่โอ๊ยโอ้ยโอ้ยโอยอยย ียมีระเบิดมันมีระเบิดมันมีระเบิดแล้วพี่เกมติดปิดแบบโอโอ้ยยานหอนพิษมียานหอนพิษโอ้ยเขี้ยระเบิดไอ้ก้อนกลมๆเนี่ยตายตายมาแล้วเจีงพี่มาแล้วสู้ๆนะควอยวางสุดท้ายหมู่บ้าน เดี๋ยวะเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมเองมันไปได้แค่ร้อยห้าสิบสองเมตรวะ